สวัสดีค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การปลูกถั่วดินของเรานะคะ แดดร้อนมากเลย โคตรร้อนเลยอ่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ตั้งแต่ข้างหลังที่ยาว ตั้งแต่ตรงที่เราเตรียมแปลงเมื่อกี้ที่เราถ่ายให้ดูนะคะ แปลงตรงนู้นนะคะ ยาวมาถึงจน นี่นะคะ จะส่งตา ยาวไปสุดริมรั้วเลยนะคะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ การปลูกถั่วดินของเราวันนี้ เดี๋ยว เรารอมาดู เดี๋ยวเอาไว้ให้มัน ฟักออกแบบว่า ใบมันขึ้นมาก่อนนะคะเดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเราจะมา รีวิวให้ดูอีกทีนะคะ นี่นะคะ เหนื่อยและร้อนมากเลย ไม่ได้ปลูกแบบนี้มานานแล้ว เดี๋ยวเราเอาไว้ดูผลงานตอนที่มันออกมาเนาะ นี่นะคะ เรามีการเตรียมแปลงตรงนี้เราปลูกแล้ว ถั่วลิสงเนี่ยนะคะ ไม่เกินครึ่งโลนะคะ ปลูกได้เยอะขนาดนี้เลยนะคะ เพราะว่าเราใส่แค่ หลุมละ3 เมตร แล้วก็เว้นระยะประมาณไม้บรรทัดนะคะ แล้วเราจะมีการเตรียมแปลงขุดดินให้มันฟุยๆแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะช่วยให้รากมันกระจายได้ แล้วก็มันจะออกเม็ด มันจะขึ้นฟักมา เมล็ดมันจะแบบกระจายแล้วมันออกได้ดีนะคะ นี่นะคะ เหนื่อย เหนื่อยและร้อน เหนื่อยและร้อนแต่ก็ภูมิใจนะคะ แล้ว เมื่อกี้นี้เราปลูกไป ประมาณครึ่งโลเองนะคะ แต่ว่ามันปลูกตรงนั้นแล้วมันไม่พอ แล้วเรามีการมาเตรียมแปลงปลูกกันตรงนี้อีกนะคะ ตรงนี้ ตั้งแต่ประตูรั้วเรา ข้างหน้านะคะ สองแถบนี้นะคะ ที่แสงน้อย มีการ ขุดเป็นแนวให้มันเป็นแบบแปลงของมันเองนะคะ เพื่อที่ เราเดินผ่านไปผ่านมาจะได้รู้ว่าอันนี้คือเราปลูก พืชไว้ ปลูกถั่วดินไว้ แล้วเราจะได้ไม่ต้องไปเหยียบมัน แล้วก็ ยังไม่พออีกนะคะ เราต้อง เอาเตรียมแปลงปลูก นี่นะคะ เราต้องแยกเป็นสองส่วนด้านล่างกับด้านบน แล้วก็ เราก็เลย ปลูกตรงด้านบนตรงนี้อีกทีนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ยาวไปถึงตรง ไม้อ้อนะคะ ตรงนั้นด้วยนะคะ แล้วก็ อีกหน่อยมันก็จะขึ้นมาเหมือน ถั่วเหลืองที่เราปลูกนี้นะคะ จะเขียวแบบนี้ออกมาแบบนี้ก็จะเป็นกำลังใจที่ยอดเยี่ยมสำหรับเกษตรกร ชอบปลูกผัก พืชผักสวนครัวหลังบ้านกินเองนะคะ หรือว่าถ้ามันเหลือกินเราก็เก็บไปขายก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้แดดมันร้อนมาก น่าจะดำหมดแล้ว โอเค ตรงนี้ เราก็ จะไปเก็บ จอบที่เรา เอามาขุด เตรียมแปลงถั่วดินเมื่อกี้นะคะ นี่นะคะ ก็นั่งพักตรงนี้ ตรงต้นไม้ร่มเย็นๆของ กอไม้ฮวกนี่เองนะคะ ร้อน สุดๆเลย แดดมันร้อน ถึงมันจะร้อนเท่าไหร่เราก็ต้องอดทนนะคะ เป็นลูกของเกษตรกรก็เป็นแบบนี้แหละ แต่เวลามันออกมาแล้วก็ค่อนข้างโคตรภูมิใจเลยนะคะ ร้อน นี่นะคะ ดูไว้นะคะตอนที่มันยังไม่ ออกตอนที่เรากำลังปลูกเสร็จใหม่ๆเป็นแบบนี้นะคะ นี่ยาวไปถึงริมรั้ว นู่นเลยค่ะ นี่นะคะ ยาวประมาณสัก กี่เซนติเมตร30 เมตรได้หรือเปล่านะ ประมาณสัก20 เซนติเมตรหรือเปล่านะคะ กะไม่ถูกนะคะ